วันนี้เราจะมาจัด tier list สปริงเกอร์ทั้งหมดในเกม Grow a Garden จะเป็นยังไง ไปดูกัน ไหนใครยังไม่มีคิสเน่บ้าง อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม คิสเน่อาจจะเป็นของคุณ แล้วใครที่สนใจไก่ฟาร์มก็ไปดูได้ที่มองยูเกมเซ็นเตอร์ แล้วก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมาจัด tier list สำหรับสปริงเกอร์นั่นเอง ซึ่งสปริงเกอร์ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสปริงเกอร์ที่มีถึง patch ปัจจุบันนะตอนนี้เท่านั้นนะ แล้วมาลองตอบคำถามกันนะเพื่อนๆ สปริงเกอร์ในเกม Grow a Garden ตอนนี้มีทั้งหมดกี่อัน ข้อกอสิบห้าตัว ข้อขอสองร้อยตัว ข้อคอสิบสองตัว และข้องอถูกทุกข้อ เลือกคำตอบไว้แล้วหรือยัง แล้วคำตอบที่ถูกต้องก็คือ เดี๋ยวเอาไว้เฉลยท้ายคลิปแล้วกันนะ แล้วก็มาที่ tier list ของเรา และ tier list วันนี้ก็แบ่งเป็นสามระดับด้วยกัน อันแรกก็คือโกง อันที่สองเก่ง อันที่สามก็คือกากนั่นเอง ก็จะแบ่งเป็นสามตัวที่เท่านั้นนะ แล้วก็มาดูกันที่ตัวแรกนั่นก็คือ Tropical Mist Sprinkler ตัวที่เหมือนต้นมะพร้าวตัวนี้เลย ความสามารถของมันก็คือ เพิ่มความเร็วในการเติบโต แล้วก็โบนัสขนาดสำหรับมะพร้าว แล้วก็แก้วมังกร มะม่วง โกโก้ แล้วก็แตงโม ถือว่ามีพืชหลายชนิดเลยเลยนะ แถมเวลาการทำงานของมันก็อยู่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลย ยาวๆไปเลยครับพี่น้อง สามารถหาได้จากการประดิษฐ์เลยนะ และส่วน tier เจ้าตัวนี้ส่วนตัวเราให้เป็น เก่งละกัน เพราะโดยรวมแล้วก็ถือว่าเก่งมากๆอันนึงเลย และต่อไปก็คือสปริงเกอร์แตงโม รูปร่างหน้าตาจะเป็นแตงโมแบบนี้เลยเลยนะ และความสามารถของมันก็คือ เพิ่มโบนัสขนาดสำหรับแตงโม ฟักทอง แล้วก็แตงโมพระจันทร์ มีผลแค่ ห้า นาทีเท่านั้น เออ อันนี้ดูจะค่อนข้างน้อยไปหน่อยเลยนะ แต่ก็ยังดีที่เพิ่มแตงโมพระจันทร์ได้ แต่ก็ไม่ได้สำคัญแล้วเพราะว่ามัน ห้า นาทีเองนี่นา และเจ้าตัวนี้ก็สามารถหาได้จากการประดิษฐ์ด้วยเหมือนกัน ส่วนตัว tier เราให้กากแล้วกันนะ ถึงหน้าตามันจะน่ารักก็เหอะ และตัวต่อไป สปอร์สเปาสปริงเกอร์ รูปร่างจะเป็นสีเขียวให้อารมณ์เหมือนไม้ไผ่เลยเลยนะ ด้วยความสามารถของมันก็คือ เพิ่มความเร็วในการเติบโตอย่างมาก ที่เป็นพวกต้นถั่ว ไผ่ แล้วก็เห็ดนานสองนาที เอาจริงแล้วมันก็ดีอยู่แหละ แต่ไอ้พวกไผ่กับเห็ดเนี่ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะนะ ถึงความสามารถมันจะดี แต่ตัวพืชที่ได้รับความสามารถมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น แล้วมันก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแถมแค่สองนาทีเองด้วย งั้นก็ไปอยู่กากละกัน อ๋อ เกือบลืมเลย เจ้าตัวนี้สามารถหาได้จากการประดิษฐ์เลยนะ และตัวต่อไปสปริงเกอร์ซอสพริก เอ้ยไม่ใช่แล้วมันคือสปริงเกอร์เครื่องเทศตั้งหากเราความจริงแล้วถึงมันจะเหมือนซอสพริกมากก็เหอะ และความสามารถของมันก็คือ เพิ่มโบนัสโอกาสสุ่มผลไม้รสเผ็ดได้นั่นเอง ก็อยู่ที่ สองจุดห้า นาทีเลยนะ ความสามารถก็น่าสนใจอยู่หรอกแต่ว่ามันก็มีโอกาสที่บอกแล้วว่าสุ่ม สุ่มนั่นแหละ บางทีมันก็คือแทบจะไม่ได้เลย แถมยังจำกัดพืชอีกด้วย มีแค่พริกโกโก้ แอมเบอร์ลิลลี่มะละกอเท่านั้นที่จะมีผลต่อไอ้เจ้าสปริงเกอร์นี้ละนะ แถมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม สามารถหาได้จากการประดิษฐ์ด้วยเหมือนกัน และ tier ของมันก็คงจะกากนั่นแหละ และสปริงเกอร์ต่อไปสปริงเกอร์ดอกไม้ อันนี้น่ารักสุดๆแล้วเลยนะ และความสามารถของมันก็คือ เพิ่มความเร็วในการเจริญเติบโต ใช้ในการกลายพันธุ์แบบแช่แข็งพืชประเภทดอกไม้เท่านั้นนะ สามารถแช่แข็งดอกไม้ได้ ใครที่ชอบสถานะแช่แข็งแบบสวยๆก็สามารถใช้ได้เลย มีผลอยู่ที่ สองจุดห้า นาทีแล้วนะ และความสามารถของมันค่อนข้างเฉพาะทาง เพราะว่าใช้ได้กับแค่ดอกไม้เท่านั้น และคิดดูสิ ดอกไม้ในเกม Grow a Garden มีอันไหนที่แพงบ้างล่ะ แทบจะไม่มีเลยถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นแล้วไอ้เจ้าตัวเนี้ยน่ะ มันค่อนข้างจะกากนั่นเอง แต่ว่ามันน่ารักมากเลยนะทุกคน และต่อไปสปริงเกอร์บลูเบอร์รี่นั่นเอง ความสามารถเพิ่มขนาดให้กับองุ่นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่ หรือว่าเซเลทิลเบอร์รี่ อะไรสักอย่างที่ลงท้ายด้วยลี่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 สามารถใช้ได้หมดเลย มันจะเพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้น มีผล หนึ่งจุดห้า นาทีเท่านั้นแหละนะ ส่วนตัวคิดว่ามันก็โอเคอยู่แหละที่เน้นไปในทางบลูเบอร์รี่หรือพวกเบอร์รี่ทั้งหลาย แต่ว่าก็นั่นแหละไปใช้ไอ้สีเขียวน่าจะดีกว่าเลยเนาะ ด้วยความที่ขนาดของสเปรย์เองมันก็เท่าๆกับไอ้ตัวนี้ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่งั้นก็อยู่ประมาณเก่งแล้วกัน แล้วก็สามารถหาได้จากการประดิษฐ์ด้วยเหมือนกันนะ และตัวต่อไปตัวต่อไป Grandmaster สปริงเกอร์น้องใหม่สีแดงที่เพิ่งเข้ามานั่นเอง อยู่ในระดับ prismatic เลยเลยนะ ความสามารถก็คือเพิ่มความเร็วในการเติบโต โอกาสการกลายพันธุ์ ขนาดผล และเพิ่มพลังให้สัตว์เลี้ยงอย่างมาก มีผลนานถึง สิบ นาทีกันเลย ยาวๆไปเลยครับพี่น้อง ใครที่อยากมีพืชใหญ่เท่าบ้านเนี่ย ก็ต้องใช้เจ้าตัวนี้เป็นหนึ่งในขั้นตอนแน่นอน และขอบอกเลยว่าเป็นสปริงเกอร์อันแรกของเกมเลยนะ ที่มีผลต่อสัตว์เลี้ยงด้วยนะ เพราะเจ้าตัวนี้จะทำให้สัตว์เลี้ยงเราแข็งแกร่งขึ้นใช่ไหมบอกเลยว่ามันดีมากเลย และรัศมีเองก็กว้างกว้าง อะไรก็ดีไปหมด เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้จะอยู่ tier โกงนั่นเอง สามารถหาได้จากร้านค้าเลยแล้วนะ และตัวต่อไปสปริงเกอร์ Master ลูกรักของใครหลายๆคนที่ต้องใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยเลยนะ ความสามารถของมันก็คือเพิ่มขนาดของพืช ขนาดของผลผลิต ความเร็วในการเจริญเติบโต และโอกาสการกลายพันธุ์อย่างมากเลย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หลายคนใช้กันเยอะมากเพื่อจะทำให้พืชนั้นใหญ่เท่าบ้านนั่นเอง แล้วก็ยังมีผลนานถึง สิบ นาทีกันเลยทุกคน แล้วก็บอกได้เลยว่ารัศมีของมันนั้นก็ค่อนข้างจะกว้างกว้าง อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขอให้อยู่ tier โกงไปเลย สามารถหาได้จากร้านค้าเลยแล้วนะ และตัวต่อไปสปริงเกอร์ช็อกโกแลต แค่พูดก็หิวแล้วสิ อยากกินช็อกโกแลตชะมัดเลยแฮะ และความสามารถของมันก็คือ คลุมพืชด้วยช็อกโกแลต ส่งผลให้ราคาเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านั่นเอง มันก็ดีอยู่แหละ แต่ว่ามันก็ มันกระจอกนิดนึงแล้วนะ ไม่ได้เพิ่มอะไรแต่ว่าก็ไม่ได้จำกัดพืชที่จะใช้ด้วยสามารถคลุมช็อกโกแลตได้หมดทุกพืชเลย และที่สำคัญกว่านั้นเจ้าสปริงเกอร์ตัวนี้ไม่สามารถหาได้แล้วนั่นเอง เพราะมันมาในกิจกรรมอีสเตอร์กับกิจกรรมฤดูร้อนเท่านั้นเลยนะ นอกนั้นก็หาไม่ได้แล้วล่ะปัจจุบันนี้ ถือว่าเป็นของน่ารักน่ารักอีกอันนึงละกัน แต่ความสามารถของมันก็อยู่ในระดับเก่งละกันนะ พี่ให้เก่งเพราะว่าพี่อยากมีบ้านช็อกโกแลตใช่ไหมเนี่ย และตัวต่อไป Godly Sprinkler ความสามารถคือเพิ่มขนาดของพืช ผลผลิต แล้วก็โอกาสการกลายพันธุ์และก็เร่งการเจริญเติบโต ก็คือคล้ายๆกับไอ้เจ้าตัวสีเขียวอันใหญ่นั้นเลยเลยนะ แต่ว่าเจ้าตัวนี้ระยะทางก็คือจะแคบกว่า ระยะเวลาก็อยู่แค่ ห้า นาทีเท่านั้น เป็นเจ้าตัวเล็กที่จริงๆแล้วมันก็ดีเหมือนกัน ใช้ได้กับทุกต้นทุกสถานการณ์แถมยังหาง่ายมากๆด้วย เพราะฉะนั้นก็ให้อยู่ระดับโกงละกัน อันนี้แอบให้เพราะว่าชอบส่วนตัวแล้วนะ แล้วต่อไป Advanced Sprinkler เพิ่มความเร็วการเจริญเติบโต ขนาดของพืชแล้วก็โอกาสการกลายพันธุ์ ความสามารถโดยรวมก็ถือว่าดีเลย งั้นเราให้อยู่ในระดับเก่งเลยละกันนะ และเจ้าตัวต่อไปที่ทุกคนต้องได้ใช้แน่นอน เจ้าสปริงเกอร์พื้นฐานสีฟ้าอันนี้นี่เอง เจ้าสปริงเกอร์ตัวนี้เพิ่มความเร็วในการเจริญเติบโตของพืชแล้วก็ขนาดของพืชนั่นเอง ใครๆก็ต้องได้ใช้น้องกันอยู่แล้วเลยนะ แต่ในเรื่องของระยะทางมันก็น้อยนิดเดียว แต่มันก็ช่วยรดน้ำต้นไม้ให้เราได้ ก็อยู่ในระดับที่เก่งละกัน อ๋อจริงสิ เจ้าสองตัวนี้สามารถหาได้จากร้านเลย แล้วก็หมดไปแล้วสำหรับสปริงเกอร์ในเกม Grow a Garden ทั้งหมดในปัจจุบันนี้ คิดว่าอนาคตเนี่ยก็คงจะมีสปริงเกอร์เทพๆหลายอันที่โผล่เข้ามาในเกมแน่นอน เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็อยากจะให้มีมาเยอะๆเลยนะ เพราะมันช่วยทำให้เราปลูกพืชได้ใหญ่ขึ้นง่ายขึ้นนั่นเอง แล้วใครชอบสปริงเกอร์ไหนเนี่ยก็มาบอกกันได้เลย แล้วใครที่สนใจไก่ตัน ก็แวะไปดูได้ที่มองยูเกมเซ็นเตอร์ ใครคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ แล้ววันนี้ไปแล้วเอาไว้เจอกัน บ๊ายบาย